ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆ คนมีการผลัดเปลี่ยนงานกันเยอะนะครับ ซึ่งทาง A Cup of Culture เองเนี่ยเราก็ได้มีการพูดถึงการรับมือจากการลาออกนะครับ การหาคนใหม่แล้วก็นโยบายต่างๆ ที่จะมาช่วยรับมือกับเรื่องของ The Great Resignation ได้ แต่เรื่องหนึ่งครับที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยคือ ถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งครับของคนที่กำลังจะลาออกแล้วเนี่ยครับ เรามีอะไรที่จะต้องทำบ้างครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่เสียชื่อ
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้กาแฟแก้วที่ 285 อยู่กับผม ทอมณัฐวุฒิ หานสวัสดิ์นะครับ นึกภาพเพื่อนร่วมงานครับที่เป็นพนักงานดาวเด่นขององค์กรที่ทำงานได้ดีเยี่ยมเลย แล้วก็สร้างผลงานไว้มากมายครับ แต่พอวันที่เขาลาออกเนี่ยเขาลาออกโดยที่ไม่เตรียมการส่งต่องานใด ๆ ครับ นั่นทำให้ตัวคุณเองเนี่ยต้องมาหาทางแก้ปัญหาตามหลังครับ ทีนี้ถ้าเกิดที่ทำงานที่ใหม่ของเขาเนี่ยมาถามคุณว่าจะขอ reference check เราอยากจะแนะนำเขายังไงครับ เพราะว่าผลกระทบของการลาออกเนี่ยเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อทั้งองค์กรเสมอ โดยเฉพาะว่าถ้าเราอยู่ในบทบาทของหัวหน้าหรือผู้นำในระดับใดระดับหนึ่งนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือชื่อเสียงของตัวเองหลังจากนี้ครับว่าที่ทำงานเก่าเราจะพูดถึงเรายังไงเวลาที่ต้องทำ reference check หรือโปรเจกต์ที่เคยภาคภูมิใจเมื่อเราลาออกไปแล้วเนี่ยมันจะพังจนเราไม่กล้าระบุลงไปในเรซูเม่หรือเปล่า เพื่อป้องกันความเสียหายเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นครับ แล้วก็รักษาชื่อของเราไว้ไม่ให้ด่างพร้อย วันนี้เรามี 6 ขั้นตอนที่ควรพิจารณาก่อนลาออกมาให้ฟังกัน ขั้นแรกครับคือการทำ priority ให้ชัดเจนครับ เราต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้จริงครับว่าด้วยช่วงเวลาที่เราเหลือทั้งหมดเนี่ยครับเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพราะหลายครั้งเนี่ยเรามักจะมาประเมินเวลาที่มีอยู่มากไป ดังนั้นเราควรที่จะมาลำดับความสำคัญให้แน่ครับว่าเราโฟกัสกับอะไรได้บ้างนะครับ โดยเฉพาะงานที่ตัวเราเท่านั้นที่สามารถทำได้ ทั้งในด้านของความรู้ประสบการณ์แล้วก็connection ต่างๆครับ มีอะไรที่มีแค่เราเท่านั้นที่ทำได้ ซึ่งเราสามารถตั้ง priority เหล่านี้ได้นะครับ โดยการลองตั้งคำถามเหล่านี้ครับ ก็คือมีอะไรบ้างครับที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่เรากำลังทำอยู่ครับ แล้วก็มีใครที่กำลังต้องเข้ามามีส่วนร่วมบ้าง หรือมีทักษะความรู้หรือเส้นสายอะไรบ้างครับ ที่ถ้าเราออกเนี่ยองค์กรจะขาด แล้วเราสามารถที่จะเตรียมคนอื่นเข้ามาแทนที่ตรงนี้ได้ยังไง หรือมีอะไรที่เราต้องทำอีกบ้างครับ เพื่อให้ไม่มีอะไรค้างคา และสุดท้ายนะครับคือมีงานไหนบ้างครับ ที่เราจำเป็นต้องปล่อยให้มันไม่เสร็จ ต่อมาเมื่อเราชัดเจนกับลำดับความสำคัญแล้วนะครับ ให้กำหนดขอบเขตให้ชัดครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเราสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จ แล้วก็เลี่ยงการโดนดึงเข้าสู่งานใหม่ๆครับ โดยเราอาจจะแชร์ list เหล่านี้ครับให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยรับรู้เข้าใจตรงกัน เพราะการที่เวลาเราไม่อยู่เนี่ยเราจะสร้าง dynamic การทำงานแบบใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องระบุให้ชัดครับว่าบทบาทของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับงานเหล่านี้แล้วเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนผ่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง รวมถึงเราเองครับก็ต้องชัดนะครับในการปฏิเสธคำขอต่างๆนะครับ แล้วก็ forward มันไปยังคนที่เขาจะมารับช่วงต่อจากเรานะครับเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่จะอยู่กับมันแล้วก็ไม่ใช่คนที่จะทำงานและตัดสินใจหลังจากนี้แล้วนะครับดังนั้นเราต้องแน่ใจนะครับว่าเมื่อเราประกาศลาออกไปแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ชัดครับว่าการตัดสินใจที่จะเกี่ยวข้องกับอนาคตขององค์กรเนี่ยเราต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนที่จะมีบทบาทตรงนั้นต่อจากเราถัดมานะครับก็คือว่าเราต้องให้หัวหน้าของเราเข้าใจครับว่าสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเราอาจจะสามารถทำได้โดยการ list ความเห็นเกี่ยวกับโครงสร้างแผนกนะครับหรือมุมมองเกี่ยวกับความท้าทายที่กำลังจะมาถึงครับโดยให้สรุปสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นเอกสารทางการนะครับแล้วก็พูดคุยกับหัวหน้าไปเลยโดยแผนเหล่านี้จะปรับเปลี่ยนได้ภายหลังครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะมาเป็นคนรับผิดชอบต่อจากเรานะครับหรือตำแหน่งของเราจะถูกแยกส่วนหรือจะมีคนมาแทนหรือจะไม่มีอยู่แล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็ให้ suggestion ไปนะครับเพื่อให้คนที่ทำงานต่อสามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับถัดมาก็คือการเตรียมทีมให้พร้อมนะครับเราก็ต้องให้เวลากับการเตรียมความพร้อมให้ทีมเนี่ย พร้อมเข้าสู่การทำงานกับผู้นำคนใหม่ดังนั้นเมื่อถึงขั้นตอนนี้ก็แน่นอนครับว่าเราไม่สามารถที่จะทำงานแบบเดิมได้ครับแต่มันต้องเป็นการพยายามสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกทีมครับพูดคุยกับทีมถึงสิ่งที่พวกเขาอยากจะทำให้สำเร็จในอนาคตครับถามถึงมุมมองของพวกเขาว่าใครบ้างที่จะมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือของเราในการส่งเสริมความสัมพันธ์ของสมาชิกทีมให้กับ stakeholder ที่สำคัญสำคัญเหล่านี้ครับ อีกประเด็นถัดมาก็คือการเตรียมตัว successor ของเราเนี่ยเพราะใครก็ตามที่จะมารับหน้าที่เนี่ยควรที่จะได้ประโยชน์จากประสบการณ์ของเราไม่มากก็น้อยครับไม่ใช่ว่าต้องมาเริ่มต้นใหม่เลยข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์กับคนที่จะมาแทนมากๆเลยนะครับคือที่มาที่ไปครับว่าทำไมองค์กรถึงได้เป็นอย่างปัจจุบันเนี่ยครับข้อมูลที่มักจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเช่นแรงกดดันจากผู้ถือหุ้นครับการเมืองภายในทรัพยากรที่จำกัดวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็ปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรไม่สามารถที่จะตัดสินใจในแบบที่ทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรไม่สามารถตัดสินใจในรูปแบบที่ดีที่สุดได้นะครับรวมไปถึงว่ามีอะไรที่เราต้องรับรู้นะครับอะไรที่ต้องยอมรับและอะไรที่มันต้องเปลี่ยนจริงๆเพื่อทำให้องค์กรก้าวไปข้างหน้าได้ในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องอย่าทิ้งปัญหาไว้กับคนที่รับช่วงต่อครับโดยเฉพาะปัญหาที่เราสามารถแก้ได้ดีกว่าเช่นการปรับโครงสร้างทีมครับหรือการที่ให้คนที่ทำงานไม่ได้ออกเนี่ยครับอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยากแล้วก็ง่ายที่จะเลี่ยงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนถัดไปนะครับแต่มักจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้วสุดท้ายเราอาจจะเหมือนกับโยนขี้ไว้ให้กับคนถัดไปนะครับแล้วก็ step สุดท้ายนะครับก็คือว่าแม้ว่าเราจะเตรียมทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเราต้องอย่าลืมนะครับว่าเราก็ต้องให้เกียรติกับคนที่ยังทำงานอยู่แล้วก็คอยตอบสนองความต้องการของคนอื่นให้ได้อย่างเต็มหน้าที่นะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะตื่นเต้นกับการทำงานที่ใหม่หรืออาจจะอดใจรอหนีไปไกลๆไม่ไหวแล้วนะครับแต่มันอาจจะมีความเสี่ยงที่เราจะได้ชื่อเสียติดมานะครับโดยเฉพาะว่าถ้าเราทำตัวเหมือนออกไปแล้วก่อนที่จะถึงวันออกนะครับเช่นการไม่ตอบสนองเพื่อนร่วมงานไม่สนใจสิ่งใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับองค์กรนะครับ แล้วก็ชื่อเสียเหล่านี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะตามเราไปในที่ทำงานใหม่ๆได้ง่ายๆเลยดังนั้นในช่วงสุดท้ายของการทำงานนะครับอย่าลืมว่าเพื่อนร่วมงานของเรายังต้องการพึ่งพาเราอยู่หรือบางคนอาจจะแค่อยากมีเวลาจัดการงานบางอย่างที่ยังค้างคาหรืออยากที่จะขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับเราดังนั้นในช่วงเวลาสุดท้ายนะครับแม้ว่าเหตุผลของการออกจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ทางที่ดีคือรักษาความสัมพันธ์ไว้แล้วก็ให้ความเคารพกับเพื่อนร่วมงานครับอย่าเผาสะพานนะครับกับเพื่อนร่วมงานในที่เก่าเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่พร้อมให้ความช่วยเหลือกับเราในอนาคตก็ได้ทั้งหมดเนี่ยครับที่พูดถึงก็คือว่าเวลาที่เรากำลังจะเริ่มต้นไปทำงานที่ใหม่ ความสนใจของเราเนี่ยอาจจะพุ่งไปข้างหน้าครับแต่สิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือการวางแผนการจากลาเพราะมันคือสิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่คนจะพูดถึงเราหลังจากนี้ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาชื่อเสียงของตัวเองไม่ให้มัวหมองก่อนที่จะเริ่มงานที่ใหม่ครับหวังว่าทั้ง6ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านและอย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.